สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเกร็ดความรู้เกมจ้ายังอยู่กับเกม Final Fantasy เจ็ด Remake นะครับนี่คุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมครับว่าเห็นเป้าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคงทราบนะครับว่ามันมันคืออะไรเนาะคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการได้ถ้วย trophy Heavenly Dart Player กันนะครับซึ่งจะมาสอนเทคนิคง่ายๆกันในการได้ถ้วย trophy ดังกล่าวกันนะครับทีนี้ก่อนอื่นเรามาเกริ่นกันก่อนนะครับว่า วิธีการได้ถ้วย trophy นี่ทำอย่างไรเนาะให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนี่ฮะเอาง่ายๆเลยครับอันดับแรกคุณผู้ชมดูที่ rank หนึ่งก่อนเลยชื่อเวทนะครับเขาปาได้น้อยที่สุดคือแปดดอกนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือการได้ trophy นี่คือให้คุณผู้ชมปาลูกดอกเนี่ย ให้ครบคะแนนสามร้อยหนึ่งคะแนนเนี่ยให้ได้ อย่างน้อยเจ็ดดอกนะครับหรือถ้าพูดอีกอย่างคือไม่เกินเจ็ดดอกอ่าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมปาแปดดอกเสมอกับเวทนะไม่ผ่านคุณผู้ชมต้องเริ่มเล่นใหม่สถานเดียวอ่าประมาณนี้ครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปาลูกดอกกันนะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำง่ายๆเลยครับมันมีสองเทคนิคเดี๋ยวเอาเทคนิคแรกก่อน เทคนิคแรกนะครับเอาง่ายๆเลยครับก็คือคุณผู้ชมปาที่ตรงกลางตรงเนี้ยปาที่ตรงกลางตรงนี้ฮะต้องแม่นหน่อยเนี่ยฮะตรงกลางนี่ครับสาม สอง หนึ่ง นี่ห้าสิบให้ได้หกครั้งนะครับอ่าให้ได้หกครั้งอันนี้จะยากนิดนึงคุณผู้ชม อ่าฮะรอบสามครับรอบสาม นี่รอบสามครับผมนี่ ต่อไปนะครับลูกที่สี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะลูกที่สี่ ลูกที่ห้าครับลูกที่ห้านี่ลูกที่ห้าพูดง่ายๆก็คือ ปาห้าสิบครั้งเนี่ยไม่ใช่สิห้าสิบ point เนี่ยหกครั้งครับผมอ่าก็จะเป็นสามร้อยจากนั้นคุณผู้ชมก็ปาตรงนี้ครับปึ๊บ โจ๊ะ นี่ห้าสิบละและปิดท้ายด้วยเลขหนึ่งครับ นี่ฮะเลขหนึ่งอยู่นี่ปึ๊บต้องแม่นนะครับคุณผู้ชมอย่าปาโดนอย่างอื่นก็พอ เรียบร้อย นี่เรียบร้อยประมาณนี้ครับคุณผู้ชม แล้วก็มาดูผลครับ ปาเจ็ดลูกดอกแสดงว่าเรานำเวทเรียบร้อยครับนี่อันนี้คือเทคนิคแรกนะครับต่อไปนะครับเรามาเทคนิคที่สองกัน โอเคเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้เป็นเทคนิคแรกนะครับก็คือให้ปาเป้าตรงกลางที่ห้าสิบ หกครั้งและตบท้ายด้วยปาไปที่หมายเลขหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเงื่อนไขเพิ่มเติมผมจะเขียนไว้ใน description นะครับเรามาพูดถึงเทคนิคที่สองกันนะครับเทคนิคที่สองนี่ก็คืออารมณ์เหมือนเทคนิคแรกแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงครับเรามาดูกันจ้า ตำแหน่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือสีแดงตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่สีแดงตรงนี้ เอาง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมก็คือพยายามปาตรงเนี้ยสีแดงตรงเนี้ยให้ได้ห้าครั้งเนี่ยฮะมันก็จะขึ้นยี่สิบ triple ถ้าขึ้นยี่สิบ triple เนี่ยก็คือหกสิบครับผมและทีนี้ถ้าคุณผู้ชมปาตรง ช่องแดงดังกล่าวเนี่ยให้ได้ห้าครั้งเนี่ยมันก็จะได้สามร้อยจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ปิดท้ายด้วยการปาเป้าที่เลขหนึ่งก็จะได้ครบสามร้อยหนึ่งคะแนนพอดีครับผมเอาเป็นว่าเมื่อกี้ขอไปคุณผู้ชมด้วยที่ปาพลาดนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งสองเทคนิคนี้คุณผู้ชมต้องสมาธิต้อง ต้องแม่นหน่อยครับ นี่ฮะคือต้องแม่นในตรงที่ว่าต้องกะจังหวะให้ไอ้เป้าเป้าที่มันหมุนๆอย่างนี้เข้าไปในสีเหลืองให้แบบมันเล็กแบบนี้ฮะถ้าถ้าจังหวะมันตรงพอดีเนี่ยมันจะปาโดนครับปาโดนแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมอ่า เอาเป็นว่าจากนี้ผมเล่นมั่วๆจนจบเลยละกันนะครับ โอเคเอาประมาณนี้ละกันครับเดี๋ยวไม่จบพอดี
おとなしく待つか。
โอเค ก็นี่คือเทคนิคการได้ถ้วย trophy ที่ชื่อ uh, Heavenly Dart Player นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใน description อีกทีนะครับว่าเทคนิคการได้ถ้วย trophy มีอย่างไรจะมีสองเทคนิคนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษด้วยที่ห้ามพลาดนะครับผิดพลาดประการใดๆก็ขอไปคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมลองลองไปทำกันดูนะครับสำหรับวิธีการได้ถ้วย trophy ดังกล่าวเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเอาละเดี๋ยวคลาวต้องกลับไปนั่งละสวัสดีครับ